อ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานซ่อมเอ่อจานจ่ายของลูกค้านะครับ อของของลูกค้า Toyota Corona สาม เอส นะครับ แล้วก็เป็นของเครื่องคาบิลนะครับ ลูกค้าส่งลูกจานจ่ายมาทำการซ่อม แล้วก็ทำการแปลงเป็นชุดคอยแยก นะครับ อ่าก็คือว่า คอยแยกนะครับมันจะอยู่ข้างนอกมันจะติดตั้งอยู่ข้างนอกโดยที่ว่าคอยเดิมๆมันไม่มีแล้วนะครับก็คือ คอยแยกนี้มันจะทนแล้วก็ไฟแรงมากนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ผมก็ได้ทำการแปลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ในที่นี้ ไอ้ลูกจานจ่ายนี้นะครับ ก็คือ อ่า จะจะบอกยังไงดีจะบอกว่า หัวใจของมันในข้างในนี้นะครับข้างในลูกจานจ่ายนี้ครับ มันไม่มีแล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าจานจ่ายตัวนี้มัน ไม่มีหัวใจแล้วมันเอ่อมันไม่มีชีวิตนะฮะครับ มันเป็นแค่ body เฉยๆนะครับมันเป็นแค่ body เฉยๆเพื่อเอ่อลำเลียงไอ้ไฟ กับหัวนกกระจอกที่ว่าหมุนให้จุดระเบิดแต่ละสูบเฉยๆนะครับ ซึ่งหัวใจของมันนะครับผมควักออกมาทำการแปลงไว้ข้างนอกหมดแล้วนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นคอยแล้วก็มันมีชุดข้างใต้อยู่ เอ่อชุด เอ่อเขาเรียกว่า ชุด สั่งการจุดระเบิดนั่นเองนะครับก็มันจะได้ใช้ทนๆไปเลยนะครับมันจะอยู่ข้างนอกนะครับ อืม ทีนี้เราจะมาเทสไฟนะครับ อ่าก็คือจะให้ดูสดๆทาง หัวเทียนไปเลยนะครับอ่าว่าไฟแรงขนาดไหน แต่ทีนี้ผมจะใช้วิธีการหมุนไอตัว ตัวนี้นะครับคือซึ่งมันจะประกอบเข้ากับเครื่องแล้วก็เครื่องมันจะหมุนก็อันนี้ก็มันจะหมุนทำให้เกิดการจุดระเบิด ไฟออกมานะครับ โดยผมจะหมุนจะหมุนเบาๆก่อนนะครับในจังหวะที่เครื่องเดินในรอบต่ำนะครับ อันนี้แค่รอบต่ำนะฮะรอบต่ำนี้ไฟแรงเลยนะ เห็นว่าไฟ spark แลบออกมาเป็นเส้นๆเขียวโตเลยนะครับ อันนี้แค่รอบต่ำนะครับ ถ้าเป็นรอบสูงนะครับผมจะหมุนเยอะๆเลย เห็นไหมครับ ที่เขี้ยวหัวเทียนเนี่ย ไฟออกมาเนี่ยเป็นเส้นโตเลยครับผมเป็นเส้นที่ว่าเอ่อออกมาได้สมบูรณ์มากนะครับ เอ่อ ก็ ทำให้รถเครื่องเดิน เต็มสูบ นะครับแล้วสมบูรณ์แล้วก็ทำให้การประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับแต่ทีนี้ผมใส่หัวเทียนเนี่ยหัวเทียนนี่เสียนะครับขณะที่หัวเทียนเสียมันออกไฟได้เท่านี้เลยนะครับเนี่ย ไฟแรงมาก คือปกติธรรมดาเนี่ยมันจะ spark แค่ไอ้ตรงเขี้ยวตรงนี้อย่างเดียวนะฮะออกเล็กๆเล็กๆประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับคือใช้หัวเทียนเป็นเข็มเนี่ยมันจะแรงกว่านี้เยอะมากนะครับมันมันจะแรงกว่าธรรมดามาก นี่ฮะหมุนในรอบสูงเนี่ยเห็นไหมครับไฟออกมาเป็นเส้นโตๆเลยเขียว เขียวแปลกเลยครับถ้ารอบต่ำเนี่ยปึ๊บปึ๊บเห็นไหมครับ รอบต่ำนี่ก็ไฟแรงแล้วนะครับ แบบนี้คือเครื่องเดินนิ่งเงียบ สมบูรณ์มากเลยนะครับเนี่ย ก็ใช้แค่แบตเตอรี่ในการเทสเท่านั้นครับ อืมแค่นี้นะครับอืมครับผมสวัสดีครับ